สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อ่ะคุยกันต่อฮะไปเรื่องสี่สิบจุดที่ ยะลา
คุณนันคิดยังไงมันมากมายขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
แล้วมันมันเกิดขึ้นตลอดทั้งวันตั้งแต่กลางคืนไปจนเช้าเลยนะต่อเนื่องเลย
มันเหมือน มัน เออ ต่อเนื่องเลย เป็นสงครามเลย
สงคราม
ฮะ คราวนี้เนี่ยมันคือตอนหลังปฏิบัติการ ก่อความไม่สงบในภาคใต้ก็ซาซาลงหน่อยนะ
อ่าใช่
ฮะแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยแบบ โอ้โหใหญ่เลย
คราวนี้ระเบิดเนี่ยมันเป็นไปบอมหรือเป็นระเบิดที่สะเก็ดน้อยไม่มีสะเก็ดมีแต่ควันกับเสียง
ฮะ
แรงอัด
ฮะ
มีการตายไหม
บาดเจ็บ
บาดเจ็บอย่างเดียวไม่มีตายเลย
ฮะบาด ไม่มีไม่มี
อ่าเพราะมันไม่มีสะเก็ดระเบิดมันมีก็หูอื้อเจ็บอกคือเป็นเป็นแรงอัด
อืม ฮะ
ใครอยู่ใกล้โดนแรงอัดกับเสียงครับ
อืม ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขารู้ตัวแล้วอ่า
อ๋อ
รู้ตัวแล้วก็กำลังจะจะดำเนินการจับกลุ่ม
อย่างนั้นเชียวเหรอ
นะกลุ่ม ก่อเหตุครั้งนี้
อ๋อ
อ่าแต่ผบ.ทบ.บอก
ผบ.ทบ.บอกว่า เป็นกลุ่มการเมือง นะกลุ่มการเมืองไม่บอกว่ากลุ่มไหนในขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกว่าและเกี่ยวข้องกับพวกค้ามนุษย์ เพราะว่าไอ้การเมืองกับค้ามนุษย์เนี่ย มันต้องมีอิทธิพลไงค้ามนุษย์นี่อยู่ๆคุณจะไปขึ้นมาในประเทศไทยแล้วไปอยู่บนเขาแก้วไปอยู่นี่อยู่นั่นได้ไงมันต้องมีพวกค้ามนุษย์ มีอิทธิพลกับการเมืองท้องถิ่นและการเมืองระดับชาติพันกันอยู่
อืม
เพราะการเมืองท้องถิ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันเอื้อโดยการเมืองระดับชาตินะ หลายที่เป็นอย่างนั้นเลย เขาเนี่ยนักการเมืองระดับชาติเขาจะวางนักการเมืองท้องถิ่นไว้เพื่อเป็นคะแนนเสียงเขาด้วย
อ่า
เพราะงั้นมันก็เลยไปเกี่ยวกับกลุ่มการเมืองแต่ท่านผบ.ทบ.ไม่ได้บอกนั่นเองว่าเป็นใครคุณสุนันท์คิดยังไงเป็นกลุ่มการเมืองไหมเนี่ย
ก็อาจจะมีส่วน เพราะเหตุการณ์ภาคใต้ในหลายหลาย
เอออย่างนั้นเลย
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางหลายสถานการณ์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
เหตุตรงนี้มันเกิดก่อนเกิดพี่จิ๋วแค่วันเดียวเกิดวันพฤหัสวันศุกร์ก็วันเกิดพี่จิ๋ว
นะ เฮ้ยพลเอกชวลิตเขาไม่ใช่คนที่จะมาทำเรื่องแบบนี้
ไม่ทำเรื่องโอ้โหระดับท่านแล้วไม่ต้องทำ
<laughs> โอ้ยแต่เขาจะทำเรื่องแบบนี้
ไม่ท่านไม่ทำ
เขาจะทำเรื่องแบบนี้เหรอ
ไม่ทำ
อายุมากขนาดนี้แล้วยังคิดเรื่องไม่ไม่อายุมากขนาดนี้ยังคิดเรื่องแบบนี้
อายุมากขนาดนั้นแล้ว โอ้แกไม่แกไม่ได้คิดแต่คนอื่นช่วยแกคิด เช่นเขาอยากจะประชุมสภา นะเขาก็บอกว่าเฮ้ยต้องเปิดทางเว้ยเออ
อืม
แกเป็นรองนายกนี่แกดูแลแกก็ แค่แค่พูดคำนี้แค่สั่งเอานายกบอกมา
อืม
ตำรวจก็ทำแล้ว
อืม
มึงอยู่ได้ไปขว้างระเบิดใส่ยิงเข้าใส่ นี่ไงเพราะงั้นกรณีอันเนี้ยก็เหมือนกันคือคุณสุนันท์ครับผมอยากจะบอกว่าท่านผู้ชม เวลาไอ้นักการเมืองมันสั่งกันเนี่ย มันสั่งด้วยปากปากไว้เยอะนะ ในภาคใต้เนี่ยที่ตายกันเนี่ยไอ้ตอน ตากบงตากใบมี นักการเมืองใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพ ซึ่งวันนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเป็นคนสั่งไปที่รองแม่ทัพ
อืม
แล้วรองแม่ทัพเนี่ยก็เขาเรียกสั่งไป เพราะงั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดเนี้ยก็คือว่าให้เอาเด็ดขาดเขาถามว่าแกนนำกี่คน
อืม
จัดการเลยว่าเอาทหารออกเอาตำรวจเข้าแล้วถามว่าในภาคใต้เนี่ยที่มันก่อการร้ายมี
อืม
มีสักกี่คน
อืม
อ้าวห้าสิบคนจัดการมันเลย
อืม
เอาว่ามันก็เลยบานปลายกันหมดเพราะว่าตำรวจจัดการเนี่ยมีทั้งจัดการถูกจัดการผิดก็เหมือนกับนโยบายปราบยาเสพติดคนถูกรางวัลที่หนึ่งยังโดนฆ่าตายว่าค้ายาเสพติด
อืม อืม
ที่โคราช
อืม
งั้นตรงนี้ เมื่อตำรวจเขาจัดการเนี่ยเขาเหมือนกับอะไรไหมมันเหมือนการปรับเปลี่ยนผู้ค้า คุณเคยเจอไหมปรับเปลี่ยนผู้ค้าหมายความว่าเฮ้ยคุณสุนันท์แม่งค้าขายแล้วไม่ค่อยยอมจ่ายผมไม่ค่อยขึ้นกับผม
อืม
อ้าวจัดการซะเปลี่ยนเจ้าใหม่
อืม
ก็เหมือนกับเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเปลี่ยนรถตู้
อืม
ใช่ไหมมันเปลี่ยนรัฐบาลทีมันก็บอกว่าจะเคลียร์พื้นที่
อืม
จะจัดการเรื่องวินมอเตอร์ไซค์เรื่องวินรถตู้
อ่า
แต่พอสุดท้ายเนี่ยแล้วก็เข้าวินเดิมหมด
ฮะเพื่อเปลี่ยนเจ้าของสัมปทานใหม่เจ้าของสัมปทานรับเงิน
เปลี่ยนผู้รับเงิน รับเงินใหม่
อ่า
ใช่ไหมก็นี้ต้องถามพี่เหลิมเขา ลูกพี่เหลิมเขาถนัดเรื่องพวกนี้
เฮ้ยตอนนี้ยังอยู่เหรอ
เออเขาบอกเจ็บไข้ได้ป่วยหนักเลย
ไม่ใช่แล้วยังหากินอยู่เหรอ
ไม่มีละ
เออมันเปลี่ยนมาเลย
วันนี้เปลี่ยนไปแล้วแต่หมายถึงว่าเปลี่ยนทีเปลี่ยนทีเขารู้ดีเรื่องนี้
อืม อืม
เออ
แต่สงบเรียบร้อยดีนะตอนนี้ตระกูลอยู่บำรุง
อยู่บำรุงจะไปไม่สงบได้ไงแล้ว อืมตระกูลบูธเข้ามา
<laughs> เอาไป เอ่อเรื่อง แหม พูดไปบ้างอย่างน่าจะพูดไปบ้างแล้วนะ
เช่น
เยียวยา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านนะ
โอ้โหอันนี้หนัก
ที่สามสิบสี่คน
อันนี้สี่คดีใหญ่นะ
ครม ฮะ
สี่คดีใหญ่
ผมเห็นด้วยนะมันจะ
เห็นด้วยเห็นด้วยยังไงเห็นด้วยเยียวยาเลยเห็นด้วย
โอ้ยโวยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเจ็บปวดมาก
จัดการ อ๋อ เออ
นี่เอาเงินไปซื้ออันธพาลนี่ส่งเสริมเลยนะ
อ่ะ
ส่งเสริมคนชั่ว
เออ
คุณทำชั่วมานะเผาบ้านเผาเมืองเอาตังไปเอาตังไป
ครับ เออ
นะเพื่อจะคนพวกนี้เนี่ยจะเป็นขี้ข้า
จะได้เป็น พื้นที่ใช้ต่อได้
ขี้ข้า ใช้ต่อได้
แต่ว่าไม่เอาเงินตัวเองจ่าย
นะ
ไม่เอาเงินพันกว่าล้านนี่นะขี้ขี้ขี้หมาสำหรับพวกเขา
โถ
เขามีเงินเป็นหลายแสนล้าน แต่ไม่เอาไม่จ่าย
มันไม่ได้ทำหากินนะมันปล้นประเทศไปด้วยเงินที่ได้ไป
เออแต่มันไม่จ่ายมันมาเอาเงินของประชาชนไปจ่าย
อ่า อ่า
ก็เลยโดนมันข้อหาไปเลย
สามสิบสี่คน
ทางคอรมอ
ฮะสมน้ำหน้า
คอรมอสมน้ำหน้า
แต่ต้องเอานั่นแหละผมว่าแค่นี้ไม่พอนะดำเนินคดีอาญาอย่างเดียวไม่พอนะผมว่าต้องยึดทรัพย์เพราะเงินพวกเราจ่ายโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับเลย
อ่า ไม่มี
คิดอยากจะทำอะไรก็ทำไง
แล้วก็เขาบอกว่าจ่ายขนาดไอ้คณะกรรมการที่เขาเรียกว่าเรื่องกระป๋องเนี่ยนะเขาบอกว่าจ่ายแค่
อืม
สามจุดสอง มั้ง มันซัด เจ็ดล้านห้าเลย
เจ็ดจุดเจ็ดห้าล้าน
เจ็ดจุดเจ็ดห้าล้าน
อืมรางวัลที่หนึ่งสองใบครึ่ง
อ่า คือคือในเมื่อคุณตายเพราะผมสั่ง
ครับ
ผมล้มรัฐบาลนั้นได้และผมมาเป็นรัฐบาลได้ผมก็ต้องตอบแทนคุณ
อืม ตบรางวัลคุณตบรางวัลอ่า
ตอบรางวัลคุณเพราะผมจะได้ใช้คุณล้มรัฐบาลอื่นอีก
ฮะเป็นตัวอย่างเลย
นะยกเว้นรัฐบาลคุณประยุทธ์อย่าไปยุ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าผมมีปัญหากับเขาอยู่เดี๋ยวเขาเอาผมตาย
อืม อืม นี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ก็สามสิบสี่คนก็สมน้ำหน้าแล้วนะใครโดนบ้างไม่รู้เลยมาอ่านชื่อเขาแล้วมาต้องชื่อ
ครับ ใช่ โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะคุณเฉลิมก็อยู่ด้วยนะ
ฮะ
ผมอยู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
เออคุณไก่โต้งก็อยู่ด้วยนะกิติรัตน์นะหนองเอ้า
โอ้นี่ตัวนั่นเลยตัวชงหาตังค์ให้เลย
อยู่หมดเลย ตัวตังตัวจ่ายตังนี่แหละ
อ่าแต่ว่าถึงติดคุกติดตารางมันก็ไม่คุ้มกับเงิน เกือบสองพันล้านพันเก้าร้อยกว่าล้าน
ครับ
ถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยคนที่ด้อยโอกาสนะ
ครับ
บางทีเนี่ยทั้งอำเภอนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
เอาอย่างนี้ ชาวนาที่เขาฆ่าตัวตายไปเนี่ยสิบกว่ารายเนี่ยถ้าเอาเงินนี้ไปจ่ายเขาก็ไม่ฆ่าตัวตายเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการว่าเงินเอาข้าวฉันไปเอาเงินฉันมา
น่าได้อะไรบ้าง อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเอาเงินนี้ไปจ่ายเนี่ย นั่นน่ะช่วยชีวิตชาวนาจริงแล้วเขาจนจริง แล้วมันล้มเหลวจากนโยบายรัฐบาล
อืม
แต่ไอ้นี่ไม่ใช่มึงเอาไปเผาไปฆ่าทหารแล้วมึงจ่ายตังค์ให้เขาอีก
อืม
เอออันนี้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกสองมาตรฐานเนี่ยมาเล่นงานเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันไอ้นี่ไอ้นี่อยู่โอ้โถ โถ
<laughs> มาเล่นงานเขา
มันเบื่อมันมัน มัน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 เบื่อ
ตอนหุ้น
อืม
ตอนหุ้นครั้งแรกซุกหุ้นครั้งแรกพอปล่อยบอกโอ้โหประเทศไทยยังมีความยุติธรรมอยู่ <laughs> ขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรม
ในกระบวนการเดียวกันนะถ้าตัดสินว่าพวกมันผิดเนี่ยนะ
เออ เออ ครั้งเดียวกันนะถ้าตัดสินผิดก็เรียบร้อย
เอออย่างคดียุบพรรคมั่งคดีอะไรเนี่ยนะฮะมันมีหลายคดีอ้าพอตัดสินว่าไม่ผิดนะ
เออ เออเออ อ่ะ
โอ้โหมีความยุติธรรม
มันบอกว่ากระบวนการอายุติธรรม
อืม
เออใช่ไหมคราวนี้ตอนนี้มาว่าปปชไม่ได้คุณสุนันท์เพราะที่เขาจี้ออกมาสามสี่คดีมีคดีคุณสุเทพอยู่ด้วยไง
อืม
เรื่องกรณีโรงพัก
อืม
ถูกไหม
ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกไม่ว่ากันเลย
เขาว่าตามถูกตามผิดถ้าพระสุเทพถูกก็ถูกถ้าพระสุเทพผิดก็ผิดเพราะงั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยจะไปว่าใครไม่ได้ต้องว่าตัวเอง
อ่า อืม
ถ้าคุณไม่เอาเงินไปทำอย่างนี้ปปชเขาก็ไปยุ่งกับคุณไม่ได้
อืม
เพราะงั้นเรื่องข้าวเรื่องสารพัดเนี่ยเขาห้ามแล้วเขาบอกอย่าทำถ้าคุณไม่คิดแบบนี้ทั้งที่คนทั้งประเทศนะนักวิชาการทุกคนเขาห้ามต่างประเทศยังว่าคุณเลย
อืม
เพราะอะไรแม้กระทั่งไอ้ไอ้สำนักข่าวต่างประเทศดังๆทั้งหลายเนี่ยเขายังบอกเฮ้ยมันไม่มีที่ไหนในโลก
อืม
จำนำข้าวอะไรของมึงวะต่างประเทศเขาขายกันแค่หกเจ็ดพัน
อืม อืม
นะหมายถึงว่าเขาซื้อกันมึงซื้อหมื่นห้าแล้วบอกว่าจำนำแล้วใครมาไถ่ถอนบ้างล่ะ
โอ้
วันนี้คากันอยู่ในโกดังเต็มไป
อืม
สิบสิบกว่าสิบกว่าล้านตันอ่ะ
อ่า หมุยเป็นหนึ่งนะหนึ่งในคนแรกๆที่พูดเรื่องนี้แล้วบอกขาดทุนประมาณสามแสนล้าน
ขายขายไม่ออกอ่ะ อืม ใช่ อ่า
นะและข้อข้อที่จริงปรากฏว่ามันมากกว่านั้น
มาวันนี้เท่าไหร่ก็บอกแปดเก้าแสนล้าน
นะฮะ
เจ็ดแปดหกแสนเจ็ดแสนนะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะไอ้แปดเก้าแสนเนี่ยเก้าแสนล้านเนี่ยมันหมายถึงหนี้อื่นๆด้วยนะ
อ่า ครับความจริงหม่อมเนี่ยเข้ามานะดูแลเศรษฐกิจเนี่ยนะ
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยพูดอะไรมาสมัยนู้นเนี่ย
อ่า
เจอเด็กมัน เล่นกับหมาหมาเลียปากอะนะเด็กอย่างเด็กโต้งอะ
อ่า ครับ
พูดอะไรไม่ได้เลยหม่อมหมุยพูดเลยตอนนั้นโต้งที่เขาเป็นใหญ่
อ่า
ซ่ามากอะ
อ่า
อ่ากิติรัตน์ ณ ระนองอะ
อืม
ตอนนี้เข้ามาแล้วควรจะทำหน้าที่ว่า ขี้ที่กิติรัตน์ ณ ระนองมันทำอะไรที่ไหน รื้อค้นมัน
อ่า
เอาผิดมัน นะการใช้เงินหลายอย่างนะใช้จำนำข้าวอะไรนั่น่ก็
ใช ใช่ คือเขามีประเพณี ผมสังเกตพวกแบงเกอร์ถ้าขึ้นใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นงานพวกเขากันเอง พองูเห็นนมไก่เห็นนมงูคุณรู้ไหมว่า เวลา ดีแบงค์หรือผู้จัดการแบงค์ แบงค์นี้เนี่ยสมมติคุณอยู่กสิกร เวลาคุณจะใช้เงินจะกู้เงินเนี่ยคุณไม่คุณกู้ในแบงค์คุณไม่ได้นะเดี๋ยวจะน่าเกลียด
อ่า
ไปกู้แบงค์ไทยพาณิชย์ ตัวไอ้แบงค์ไทยพาณิชย์ก็ไปกู้อีกแบงค์หนึ่งคือเขาจะช่วยกันอยู่
อ่า
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาทำอะไรผิดเนี่ยกูไม่ขุดมึงเวลามึงทำอะไรกูผิดก็อย่าขุดกู ก็
ก็เหมือนนักการเมืองอะดิ
เอาแล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะแล้วมันไม่ใช่หรือไง
ไอ้พรรคการเมืองอะ <laughs> ไอ้พรรคการเมืองแบบเนี้ยทุจริตมันไม่เคยรื้อฟื้นเอาจริงเอาเป็นเอาตายกันอ่ะ
มีคนคนหนึ่งที่ใหญ่ในวันนี้นะ
อ่า
กำลังจะถูกออก แล้วมีเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับกฤษดา มหานคร
อ่า
ที่มีการจ่ายเงินไปถึงลูกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตอนเป็นเช็ค คุณรู้ไหมว่าเขาต่อรองกันยังไงเขาถือเช็คมาบอกถ้าปลดกูกู เล่นงานมึงอะ
อ๋อ
ถึงอยู่ต่อได้
อืม
ถึงอยู่ต่อได้ถ้าเผื่อเล่นงานไปป่านนี้เนี่ยนะไอ้ที่ชอบเขียนเขียนเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
อ่า
เวลาพ่ออย่างนั้นพ่อออกกำลังกายอย่างนั้นอย่างนี้เจ๊งแล้วติดติดคุกติดตารางแล้วเป็นเช็คเลย
อืม อืม
สี่ใบ
อืม
เขาเอาไว้ต่อรองเขาไม่ได้มีเอาไว้ทำร้ายกัน
อืม ตังค์เยอะไหม ตังค์เยอะไหม
<laughs> พอควร
ใบหนึ่งเยอะไหม
พอควร
อ่าถ้าถ้าพวกเราก็
พอควร
<laughs> ชีวิตสบายเลย
คุณลองนึกดูว่ารวยขนาดนี้นะ
อืม
เล็กๆน้อยๆก็ยังเอา
โอ้ตะกามมากตะกากมากอืมแต่คนงกอยู่เนี่ยมันเอาทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ นี่ไง ใช่เพราะงั้นบ้านเมืองจะเหลืออะไรอ่ะ
อืม
ถ้าเรามันกินกันตั้งแต่พ่อยันลูกยันหลานยันเหลนเนี่ย ตระกูลเขานะคุณรู้ไหมว่าพอเป็นนายกรอบสองเขาคุยยังไงรู้ไหมเขาไปชุมครอบครัวเขาพูดยังไงป่ะ
อืม
ถ้าเป็นเขาเป็นใหญ่ต่อไปเนี่ย
อืม
ถ้าทุกคนยังไม่มีปัญญามีทำมาหากินไม่รวยกันนะ
ไม่รวยนะ
ไม่รวยกันนะถือว่าใช้ไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วมันจะไปเหลืออะไรกับประเทศนี้อ่ะมันก็กินกันชิบหายเลยเออ
<laughs> ไปต่างประเทศนิดเดียวนะฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้เมื่อกี้ฟังฟังข่าว
อืม
โอ้โหอเมริกานี่มันก็เถื่อน แต่ก่อนนะถ้าอเมริกานี่เลยคิดถึงเท็กซัสใช่ไหมพวกคาวบอย
มันเถื่อนมานานแล้ว อ๋อเออ
โอ้ มันรู้สึกว่ามันล่อกันแก๊งมอเตอร์ไซค์
อ่า
ยิงกันเละเลยตายไปเก้าศพ
ใช่
อืม
อเมริกานี่เถื่อนนะไม่ใช่ไม่เถื่อนนะ
อ่า
อืม
มันก็ไปที่สวนรวมของพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นคล้ายๆร้านอาหารอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่ อ่าพวกพวก
แล้วก็คอมเมนต์กัน
พวกเด็กแว้นเหรอผู้ใหญ่แว้น
อ่าโอ้เขาบอกทั้งโซ่ทั้งมีดทั้งปืนเนี่ย
ฟัดกันเลย
ฟาดกัน
โอ้
ตายไปแล้วเก้าศพ
เก้าศพ
อ่าบาดเจ็บอีกอื้อ
อืม
อืม
เนี่ยเขาส่งกำลังไปฆ่ากลุ่มอบูซายาฟหรืออะไร
โอ้นี่นี่เนี่ยฮะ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 
ที่ซีเรียใช่ไหม ที่ซีเรีย
นี่ โอ้นี่ก็แบบ
หน่วยรบพิเศษ
แบบแบบบิลลาดินแหละอ่าหน่วยเดียวกันหน่วยเดียวกัน
ที่ไปฆ่าบินลาเดนน่ะ แบบเดียวกัน อืม
แล้วไปเนี่ยนะฮะไปเด็ดหู
หน่วยอัลฟา
อาบูไซยะ
อบูไซยาฟ
อืมก็รัฐมนตรีว่าการน้ำมันของกลุ่ม ไอ เอสโอ้มีมีเขามีครมด้วย
ใช่
ไอ เอส รู้สึกเหมือนมีนะ
เขากำลังจะยึดอิรักได้นะถ้าเป็นเล่นน่ะ
อืม
เออเขาเนี่ยกำลังเข้าไปในสำคัญสำคัญหมดนะ
อืม
เพราะงั้นตอนนี้อเมริกาที่กลัว
บางบางเมืองเขาตีถูกยึดคืนแต่บางเมืองเขายึดยึดเพิ่ม
อ่ะ เขายึดกลับมาได้
อ่า
อ่าบางเมืองที่โดนตีก็กำลังจะยึดได้ อ่า
อืม ก็นี่โอ้โหพร้อมสมุนอีกสิบสองคนเก็บหมดเลย
อ่า
น่ากลัวเหมือนกัน
คือคุณรู้ไหมว่าที่อิสตันบูลนะ ผู้นำของเวลาพวกผู้นำอาหรับที่เขาเรียกว่าอาหรือตะวันตกบอกเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยเวลาเขาเดินทาง เขาจะ เขาเรียกอะไรเหมือนกับบางคนแปลงโฉมบางคนเปลี่ยนชื่ออะไรกันเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็เดินทางมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อิสตันบูลผู้นำระดับสูงของกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยตายอยู่ใน ในโรงแรม ที่อาบูดาบีก็มี ตายในโรงแรมเพราะว่าทางอเมริกามันเหมือนในหนังอ่ะมันมีหน่วยเขาเรียกหน่วย
อืม
หน่วยเนี่ยอย่างฟอฟหน่วยที่เขาเรียกตามประกบข่าวสารสื่อสาร เพราะงั้นเขาฆ่าตายโดยที่ที่เป็นเรื่องใหญ่ของดูไบมากเพราะดูไบกลัวว่าจะโดนวางระเบิดก่อการร้ายเพราะคนผู้นำของพวกนี้ไปตายเอาที่นั่น
อืม
นั้นกรณีที่เขาบุกไปจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อเมริกันเนี่ยมองว่า ไอ เอส เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดแล้ว ไอ เอส เป็นจุดที่น่ากลัวสำหรับ ซาอุดีอาระเบียของประเทศทางอาหรับหลายประเทศ
ฮะ
เนี่ยเขากลัวกัน
ครับนี่ก็บุกเข้าไปทางทางซีเรียนะฮะ
ครับ
เข้าไปพื้นที่มรดกโลกอ่ะ
อ่า
ปรากฏว่าทหารซีเรียเข้าไป ต้าน
ใช่
เดท
เด็ดตายกันไปตั้งเยอะเลยนะ
เดทรวบรอยศพเป็นเรือเป็นเรือ
เออตายกันเยอะอยู่
โอ้โหตะวันออกกลางตอนนี้นี่น่าดูฮะ
อืมนะ ครับ
อ้าวมาดูเรื่องนี้หน่อยไหม
เรื่องอะไร
เนี่ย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 เห็นหน้าแล้วหน้าตาแล้วโอ้โหกล้าจริงๆเว้ยไอ้อ้างเป็นพันตำรวจโท
ทำไมอ่ะ โอ้โห
อยู่ในกรม
กรมสำนักพระราชวังอะไรตำรวจวังอ่ะเออ
เออราช อ่า ฮะ พระราชสำนักตำรวจราชสำนักฮะ
อ่าแล้วยังไง
อืมก็จับได้
ไปทำอะไรอ่ะ
จับได้ไป
เอ๊ะ มันก็คล้ายๆกับน้องน้องของคุณนั่นนะสิ
หลอกพระหลอกพระ ฮะ
เรื่องที่ดินนะ
ฮะ
ที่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 ปากช่องไง
ฮะ
น้องของคุณธาริศ ก็อ้างเบื้องสูงเหมือนกัน
อืม ฮะ
แล้วก็ไปจัดการที่ดินไปเอาที่ดินแล้วก็ไปขาย
อืม
อันนี้โดนจับยอมรับสารภาพติดคุกสองปี
ครับ
ไม่รอ
แต่แต่ที่นี่น่าหนักนะ
อันนี้ก็น่าจะนะ
อ่าแล้วก็ไป ไปหลอกพระ
เอาพระก็หลอก
<laughs> พระก็อยากได้สมณศักดิ์
ผัดกันหลอกกันไปหลอกกันมาพระก็พระก็อยากได้พระก็ไปหลอกคนเอาเงินมาแล้วเอาเงินจะมาซื้อสมณศักดิ์
<laughs> อยากได้ อืม ใช่
เออไอ้นี่ก็หลอกพระอีกที
อืม
สรุปแล้วก็คือหลอกกันไปหลอกกันมา
อ่า พระถ้าพระถ้าพระไม่มีความโลภ
ครับ
นะตัดได้ซึ่งกิเลสตัณหาก็คงไม่ถูกหลอก
ครับ
อ่าเราแล้วก็เข้าหาพระนี่ก็คงพระพระนี่
อ่า
คงได้กลิ่นมาฮะ
พระพระก็ แสดงว่าต้องหลอกเนียนเพราะพระเขามีวงการเขา
ยังกิเลสยังอ่า แล้วมีตังค์ด้วยแล้วก็มีตังค์ด้วย
อ่าต้องมีตังค์
ถ้าไม่มีเออไม่มีตังค์จะหลอกกันเป็นล้านๆได้ไงอ่า
ไม่ได้ นี่ ยังถือว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าสมณศักดิ์เล็กหรือใหญ่นะ
ฮะ
ปกติใหญ่ๆนี่หลายตังค์นะ
อืม
ซัดกันเป็นสิบล้านก็มี
เอาไปทำไมกัน
เอา คุณรู้ไหมว่าไม่ต่างกับนักการเมือง
เอาไม่ต่างกับตำรวจใช่ไหมผู้กำกับก็
ไม่ต่าง ไม่ต่าง
อ่า
เพราะว่าถึงเวลาเลื่อนสมณศักดิ์ก็จะมีพระหิ้วฉลอมหิ้วเงินหิ้วหิ้วนั่นมาถวาย
อืม
เพราะงั้นพระเนี่ย วันนี้ไม่ต่างกับนักการเมืองเท่าไหร่ คือเขาเรียกว่ามันมันไม่ได้เอาไม่ได้ละกิเลส
อืม
พระวันนี้นี่โคตรกิเลสเลยไม่งั้นคุณจะทำวัดเบลอเบลากันทำไม
ฮะ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้คุณมาสร้างอย่างนี้นะจริงๆป่าหรือสิ่งที่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกวิเวกอ่ะมันเป็นสิ่งที่พระอยู่กับกับสิ่งนั้น
อืม
แต่นี่พระตัวเองทำอะไรต่อมีอะไรของปลอมขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
อืม วัตถุ
วัตถุ
วัตถุนำ
แล้วก็นักการเมืองมันถึงดูถูกพระนะ
ไอ้เลย อ่า
มาบอกเวลาไปหาพระที่ไรพระบอกสร้างโบสถ์ให้อาตมาสร้างไอ้นี่ให้อาตมามันก็เอาเงินฟาดหัวพระ
อืม
แล้วใช้พระเป็นหัวคะแนน แล้วมันไม่ได้สนใจพระ
อ่า
มันก็สนใจอย่างเดียวเอามีงานก็บอกมาหลวงพ่อ
อ่า
อาหาเงินให้หลวงพ่อเข้าไปหลวงพ่อก็บอกว่าเออไอ้คนนี้มันดีนะ
อ่า อืม
มันเป็นนักการเมืองที่ใช้ได้นี่ดูสิมันช่วยวัดเรานะ
ญาติโยมมาเยี่ยมก็เชียร์ไป
เชียร์ไป
อ่า
แล้วมันจะเหลืออะไรพระก็คือคนนะ ไม่ได้เป็นพระที่จะให้คนละกิเลส
ครับอ่าตกลงมาเรื่องลอตเตอรี่เหลืออีกงวดเดียวนะ
ตายแล้วตายแล้ว
อีกงวดเดียวนะงวดนี้เนี่ยคุณจะขายเกินราคาก็ขายไปแต่ว่าหนึ่งมิถุนาคือเขาดีเดย์
อ่ะได้ไม่ได้ นายกพูดแล้วเนี่ย
วันที่สิบหกใช่ไหมงวดวันที่สิบหก
เออ เออ
ก็หมายความว่ามันจะออกขายตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถูกไหมหลังจากหวยออกปั๊บเนี่ย
ฮะ เขาเขาอาจจะไม่ได้บอกว่างวดวันที่หนึ่งนะเขาอาจจะเป็นงวด
รุ่นใหม่หนึ่งสอง ไม่เมื่อสิบหกสิบหกไงแต่หมายความว่าไอ้
สิบหกแต่อ่าสิบหก ก็เหลือดีเดย์หนึ่งเนี่ยอีกงวดเดียวใช่ไหม
ก็รู้อ่าใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรื่องสิบหกต้องแปดสิบ
คุณอยากจะขายเกินราคาขายไปงวดนี้
มึงขายเลย สิบหกห้าม
เออ
อย่างนั้นเหรอ
พองวดต่อไปนะเข้าวันที่สองเนี่ยหลังออกออกวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
ฉบับใหม่ออกมาใหม่ออกมา
หลังวันที่สองเป็นต้นไปก็ต้องขาย
แปดสิบ
แปดสิบ
อ่า
คุณสุนันท์ว่าทำได้ไหม
ถ้าผมทำ
ไม่ใช่เลยนายกประยุทธ์
อ๋อตอนนี้นาย
กับกับเสแดงเนี่ยสองคน
ตอนนี้นายกให้เสแดงเข้าไปนี่ใช่ไหม
อ่า
ก็
ระดับเสแดงทำได้ไหม
อยู่ที่จะทำหรือเปล่า ทำต้องได้
ก็ยกสั่งให้ทำแล้วนี่
ก็ต้องได้
เสแดงไม่ทำได้ไง
อ่าต้องได้ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ไม่มีอะไรซับซ้อนเขาบอก
คุณว่า คือไม่มีอะไรที่ทหารทำไม่ได้
ก็ออก ออกเองนะหวยนี่ก็ออกเองนะพิมพ์ลอตเตอรี่ก็พิมพ์เองกำหนดราคาเอง
เออ อืม อืม
รางวัลจ่ายเอง มันไม่ได้แล้วมันเป็นไปได้ยังไง
คือคือคุณสุนันท์
อืม
เสแดงถ้าทำไม่ได้เสแดงแย่แน่
เอาใจนะ
เพราะสินค้านี่เป็นสินค้าของรัฐ สินค้ารัฐเป็นยังไงคุมไม่ได้แล้วมึงจะไปคุมอะไรอ่ะ ที่ผ่านมาคุมไม่ได้เพราะไปแอบจิกเงินกันจากไอ้พวกมาเฟีย
ไฟบังคับเลยไม่ได้ไม่ได้
เออคราวนี้ไฟบังคับเพราะงั้นเนี่ยสินค้ารัฐ มีอยู่สองอย่างแค่นั้นเองหนึ่งก็คือว่ามันเป็นต้นทุนคุณเป็นคนกำหนด
อืม
การที่สองอะไรรู้ไหม ไอ้ลอตเตอรี่มันเป็นภาษี ที่เอามาใช้กับรัฐถ้าคุณคิดว่าราคาต้นทุนเนี่ยคุณตั้งไว้มันสูงไป คุณก็ลดไอ้เงินที่จะเข้ารัฐลง มันก็ได้แล้ว
อืม
แต่ที่ผ่านมาสินค้ารัฐเนี่ยทำไมมันขายเกินราคาบ้าที่สุด
อืม
เฮ้ยสินค้ารัฐแม่งขายเกินราคาเนี่ยเพราะอะไรเพราะพวกมึงคอร์รัปชันกัน
อืม แล้วมันรวยกันมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นสิบปีนะ
โอ้ กี่ปีตั้งแต่มีลอตเตอรี่นี่มันไม่เคยเลยที่จะขาย
ไม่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 แต่ก่อนนะห้าบาทสิบบาทที่ฉีกกันซื้อสิบบาทแล้วแบ่งคนละนั่นราคาตรงราคานะ
ใช่เออนั่นนะ อ่า
มีสิบบาทนะซื้อได้นะ
<laughs> ตอนเออใช่
เออพอมาไอ้เป็นแปดสิบมาเป็นแบบนี้นะหลังหลังจากนั้นก็ขึ้นมาสักสิบเอ็ดบาทมั้ง
ครับ ครับ
นะมีมีเริ่มเริ่มนะนะพอเปลี่ยนมาไปแปดสิบบาทนี่ไปกันเละเลย
ผมบอกให้ในงานเนี่ยคุณประยุทธ์ประกาศแล้ว
อืม
วันที่สิบหก ถ้าคุณแดงทำไม่ได้คุณแดงตายเลย แล้วคุณประยุทธ์ก็ตายด้วยซึ่งคุณประยุทธ์ไม่ยอมตายหรอก
อืม ใช่ โอ้โห
ไอ้เรื่องแบบนี้แกไม่ยอมตายหรอกเพราะอะไรก็ต้นทุนมันเป็นของรัฐอยู่แล้วทำไมจะทำไม่ได้ ถูกไหมฮะเอ้ยภาษีลดลงหน่อยสิก็เหมือนน้ำมันถ้าคุณประยุทธ์จะเอาราคาลงมาสักสิบบาทยังได้เลยแต่คุณประยุทธ์จะทำไม่ทำอ่ะ
อืม งานนี้เนี่ย คือต้องบอกว่าร้อยบาทเอาเกาหลังทีหนึ่งถ้าทำไม่ได้นะ เป็นเบื่อตายเป็นเบื่อ
แล้ว แล้วไม่ได้นายกก็ไม่พูดหรอก
อ่าไม่ไม่
คนอย่างนายกคุณพูดที่แกแกห่วงชื่อเสียงแก
ไม่ล้างตาตาเออล้างตาตาบอดนะ
โอ้
มันล้างตาตาคุณเลี้ยงนัดล้างตา
แต่ถ้าไม่ได้นะคุณประยุทธ์นะบอกตรงๆเลยคุณเจ๊งเลยนะ
เจ๊งดิเออ
เพราะว่าไอ้เรื่องลอตเตอรี่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ของชาติ
ครับ
ไม่ได้แก้ปัญหาหลักใหญ่ๆของชาติ
ครับ
ตรงกันข้ามมันเป็นองค์กรที่ไปเอาเงินประชาชนยากจน
อืม
เพียงเพื่อความหวังจะถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัล
ครับเศรษ เศรษฐีมันไม่มีเวลามานั่งซื้อเรา
เออเศรษฐีมันมันทำอย่างนี้เพราะงั้นถ้าคุณประยุทธ์ทำไม่ได้อีกเจ๊งเลย
มันไม่มานั่งซื้อหรอก เศรษฐีมันซื้อลอตเตอรี่กันที่ไหน
โอ้โหมันซื้อมันร่นเข้าตลาดหลักทรัพย์
ไม่มีเวลาหรอก <laughs> อ้าวก็ที่ที่งวดวันที่สิบหกเนี่ยผมไม่กลัวหรอก
เออ
อ่าผมว่าแปดสิบบาทเนี่ยได้แล้วก็งวดต่อๆไปเนี่ยพอได้แต่ว่าสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับมา
ทำได้ แล้วคุณแดงก็ใช้ได้ คือผมรู้จักพ่อของคุณแดงบิ๊กจ๊อดนะ
อืม
เขานักเลง
อืม
คุณลูกนี่ก็ไม่ต่างกับพ่อ
อืม
แล้วภรรยาเขาดรอ้อนี่ก็เก่ง
อืม
ผมเป็นบอร์ดด้วยกันที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ภรรยาคุณแดงคือเป็นคนเด็ดขาด ภรรยาก็เด็ดขาดนะเขาเรียกตัดสินใจอะไรคล่องแคล่วและค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกตรงไปตรงมา
อืม
เทตรงเนี้ย เมื่อเมื่อคุณประยุทธ์โยนให้คุณแดงเนี่ยคุณแดงนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อืม
เพราะงั้นเขาจัดการได้ผมเชื่อว่าได้แต่ถ้าไม่ได้นี่คุณแดงตัวใครตัวมันนะ
ไอ้ได้ได้แต่พอผมว่ามันจะได้ชั่วคราวผมกลัวได้ชั่วคราว
ได้ชั่วคราวหลังคุณประยุทธ์ไปก็ เป็นอย่างเดิมอีกเหรอ หรือว่ายังไม่ทันไปก็เป็นอย่างเดิม
ยังอยู่ยังไม่ทันไปจะจะค่อยๆมาเดี๋ยวขอห้าบาทขอสิบบาทจะมีลูกนี้
เออ จะมีอย่างนี้เออ
เวลาคนขาย นะรับมายังไม่ได้เลยขอห้าบาท
แล้วไปจับคนขายนะคุณเตรียมห้องขังไว้สิเยอะแยะ จะขังไว้ได้ยังไง
เป็นล้านนะเป็นล้านคนนะเป็นล้านคน
โอ้ไม่ได้เป็นล้านคน
ขายลอตเตอรี่
คุณรู้ไหมผมเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคลังคนหนึ่งวันยังไม่ทันรับตำแหน่งเลยคืนนั้น คนตาบอดแขนด้วนที่ขายลอตเตอรี่มาชุมนุมละ
อืม
ไอ้รัฐมนตรีช่วยเนี่ยตำรวจเนี่ยที่ติดตามเขาจะอุ้มไปเลยนะผมบอกอย่าอุ้มนะคุณลองนึกภาพดูสิว่าอุ้มคนแขนขาด้วนเนี่ยนะที่เขาพิการเนี่ยรัฐมนตรีเจ๊งเลย
อ่า
ก็เปิดเจรจาก็เรื่องลอตเตอรี่นี่แหละ มันมีสมาคมสมาคมหลายสมาคมมันเอาไปแล้วมันก็ไปบวกเขาอีก
อืม
คือเขาขายราคาเท่านี้มันบวกต่อบวกต่อไปถึงคนขายเนี่ยเขาไม่มีทางขายได้เลยแปดสิบ
อืม
แต่ถ้าคุณประยุทธ์เอาจริงคืออย่างที่ผมบอก
ตั้งแต่ต้นตอเลยตั้งแต่ต้นทางอ่ะอ่า
เอาต้นต่อจากกองสลากนั่นแหละ
อืม
สี่สมาคมนะที่กินลอตเตอรี่โควต้านะสองสมาคมเป็นของกองสลาก หนึ่งข้าราชการสวัสดิการข้าราชการกองสลาก
เฮ้ยมันจะไม่มากมายเกินไปแล้ว
โอ้ สองเนี่ยเป็นอะไรเป็นรายได้ของกองสลากมูลนิธิเขา
อืม
และเหลืออีกสองอันไอ้ห้าเสือนี่กินได้โควต้าน้อย
อืม โอ้โหเดินไปแก้ข้างในเลยผลประโยชน์อยู่ข้างใน
ผมไม่แก้ข้างใน
นะฮะอ้าว
ครับ
ส่งท้ายหน่อยนะฮะ
โอ้
ซาวน่าเวลครับมาเครื่องผู้ช่วยดูแลสุขภาพตู้อบความร้อนซาวน่าเวลนะช่วยดูแลสุขภาพคลายเครียดแก้ปัญหา เรื่องของกล้ามเนื้อก็ไขข้อนะแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลนะและช่วยให้สุขภาพดี
ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากให้เยี่ยวสุดด้วยไหม จะได้ซื้อไปให้ท่านนายกเขาหน่อยให้ครม.เขา
ด้วยนะ มันตรงไหนอะยังไม่เยี่ยสุดตอนไหน
เอาห่วงท่านเพราะว่าหลายคณะแล้ว
ไปไปไปเข้าเคยเคยไปดูตอนเข้าห้องน้ำเหรอ
ผมไม่เคยแต่ว่าดูจากผลงานอดีตเคยทำกันมาแล้วแล้วเยี่ยวไม่สุด
เหรอ
อยากถามซาวนาเวลว่าช่วยได้ไหมเรื่องต่อมลูกหมาก
ได้ได้ เอาโทรไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีเรียกว่าส่งเสริมการขาย
ครับ
นะ ก็ ศูนย์สอง สองแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดโทรไปได้เลยครับ
ครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้พบกันใหม่
ครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ